ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างเลย แต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็ดูด้วยมุมมองของคนที่เขาเรียกว่ามันผ่านช่วงเวลาที่เราเคยจะเห็นหนังสไตล์เนี้ยมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ คือผมอยากรู้ว่าตอนที่เริ่มทำหนังเรื่องนี้ครั้งแรกตอนนั้นนะครับ มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเชื้อในการสร้างหนังเรื่องนี้บ้างไหมครับ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้อะครับ หนังเรื่องนี้คือสไตล์เนี้ยคือมันยังไม่ได้มีเยอะ หรือแทบไม่มีด้วยซ้ำนะครับ ในตอนนั้นนะครับ คืออะไรคือเขาเรียกว่าอะไรอะตัวต้นเรื่องเหรอ
แรงบันดาลเออไอเดียมาจากไหน
แรงบันดาลใจ ไอเดียใช่ครับ
จริงๆเราเชื้อจริงๆคือตอนนั้นเป็นช่วงที่ Asian Horror กำลังบูมเลยฮะก็คืออิทธิพลเต็มๆก็น่าจะมาจากพวก J Horror แหละ พวก The Ring นะ The The Ring Ringu นี่คือที่สุดละก็คือมันก็ฉายชัดมากแหละแต่ว่าด้วยตัวเรื่องเราเนี่ยคือเราตอนนั้นคุยกับโอว่าเราอยากได้หนังที่แบบมีความความรู้สึกเหมือนแบบเพื่อนที่ไปนั่งกินเหล้ากันแล้วล้อมล้อมวงเล่าเรื่องผีกันนะซึ่งตอนจบมันจะชอบแบบ มีหักมุมแล้วก็ยกแขนขึ้นมาแบบโอ้โหกูกูแบบขนลุกเลยว่ะอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเรื่องเล่าพวกเราเรื่องเรื่องเล่าพวกนั้นมาศึกษากันครับแต่โอก็เล่าเรื่องแบบ มีอะไรนะ เรื่องที่แบบตอนจบจะจะต้องหักมุมว่าขี่คอเนี่ยเยอะมากเลย
เออเหมือนกับแบบว่าผู้หญิงแบบไปทำแท้งแล้วก็ไปเคยทำแท้งแล้วก็ไปหาหมอดูอะไรเงี้ยหมอดูก็บอกเออมีเด็กมานั่งอยู่ที่ไหล่นะที่คอนะอะไรเงี้ยเราเคยฟังแล้วมันก็แบบเออน่ากลัว
ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว ดันมีหลายเรื่องที่ตอนจบเกี่ยวกับคล้ายๆอย่างนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่า
หลายเวอร์ชัน
ถ้าเราเอาอันนี้มาเป็นตอนจบหนัง แต่ว่าผูกเรื่องให้มันแบบแยบยลนะเนาะแบบว่าซ่อนไว้แบบเนียนมากๆ แล้วตอนจบเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ผูกกับเรื่องมีแบบเพื่อนมาช่วยคิดเพิ่มอีกว่าแบบว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นรถชนมาแล้วมันนวดคอแบบปวดคอทั้งเรื่องเลยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มเป็นตุเป็นตะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แต่จริงๆก่อนจะได้สิ่งนี้มา เราได้ big idea เรื่องภาพถ่ายวิญญาณก่อน เราเรารู้สึกว่ามันไม่เคยมีหนังสยองขวัญเรื่องไหนเคยทำ big idea เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนเลย ในโลกด้วยนะ เราก็เลยรู้สึกว่ามัน original มากๆ ก็เลยค่อยค่อยๆผูกกันจนกลายเป็นหนังเรื่องนี้
แล้วก็แบบเหมือนในสองสามสัปดาห์แรกที่เขียนบทนะครับก็แบบว่าเอ้ยเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าพระเอกมาตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเองแล้วถ่ายเสร็จเห็นแบบว่ามีผีขี่คออยู่มันจะเป็นยังไงเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบตอนจบนี้กันมากก็เลยล็อกอันนี้เอาไว้ครับแล้วก็เขียนบทไล่ตั้งแต่ต้นจนแบบว่ามันถึงตอนท้ายให้จบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือได้ตอนจบของเรื่องก่อนอันอื่นเลย